แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ พื้นที่นะคะก็ได้จัดกิจกรรมค่ะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เช่นเดียวกันค่ะที่ศาลาการประเรียนวัดคอกช้างนะคะตำบลแม่หวาดอำเภอทานโตจังหวัดยะลาค่ะ นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระเทพวชิระนายกเจ้าอาวาสวัดเวรุวันเจ้าคณะจังหวัดยะลาค่ะ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ร่วมใจกันสวมเสื้อสีเหลือง ซึ่งจัดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาค่ะ มากันที่วัดชนภูผาวนาราม ตำบลมาโม่งอำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาสนะคะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทรธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มอบหมายให้นายชัดชัย อุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครั้งที่ 5 ตามมติมหาเถรสมาคมประจำปี 2567 ค่ะ โดยมีพระโสพลคุณาธร คุณาทานนะคะ เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองเข้าร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ